สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสรุปเรื่องของสัจจนิรันดร์นะครับ สัจจนิรันดร์เนี่ยเป็นหัวข้อย่อยหัวข้อหนึ่งในเรื่องของตรรกศาสตร์ ซึ่งหัวข้อนี้ออกข้อสอบเยอะนะครับน้องๆ เพราะนั้นน้องๆจึงจะต้องทำหัวข้อนี้ให้ได้นะครับ จะได้ไม่พลาด แล้วสัจจนิรันดร์เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวพี่จะมาสรุปในนี้ให้ฟังนะครับ รับรองนะฮะว่าน้องดูคลิปนี้จบ พี่รับรองเลยว่าน้องทำได้แน่นอนครับ แล้วสัจจนิรันดร์เนี่ย มันคืออะไร เขาบอกว่าสัจจนิรันดร์คือประพจน์นะฮะที่มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าพี่ขอโน้ตไว้หน่อยนะ สัจจนิรันดร์ก็คือมีค่าความจริง เป็นจริง ทุกกรณีเลย เราเรียกตัวนี้ว่าสัจจนิรันดร์นะครับ คือสัจจนิรันดร์คือประพจน์ที่เราได้ผลลัพธ์ค่าความจริงออกมาเนี่ยเป็นจริงทุกกรณีเลย ไม่ว่า ประพจน์ย่อยมันจะเป็นอะไรก็ตามผลลัพธ์สุดท้ายของมันเนี่ยถ้าได้จริงออกมาหมดเลยเนี่ยเราถือว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์น้องลองตัวอย่างนะครับ สมมุติพี่บอกว่าสามเหลี่ยมเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ สมมติพี่มีประพจน์หนึ่งเรียกประพจน์นี้ว่าประพจน์สามเหลี่ยม อยากรู้ว่าสามเหลี่ยมเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ น้องก็ไปดูค่าความจริงของมันครับ สมมุติถ้าค่าความจริงของมันได้มาเป็นจริงหมดเลยแบบนี้ แสดงว่ามันทำไมครับ มันเป็นสัจจนิรันดร์ แต่ถ้าอยู่ๆนะครับมันโผล่มีตัวเท็จตัวหนึ่งโผล่มาแบบนี้ เราถือว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่มันจะเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เป็นสัจจนิรันดร์เราดูที่ค่าความจริง ถ้าค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีก็แสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์นะครับ แล้ววิธีการตรวจสอบสัจจนิรันดร์เนี่ยมีวิธีการตรวจสอบทั้งหมดกี่แบบ แล้วเราจะหามันยังไง ซึ่งพี่บอกเลยว่าวิธีการตรวจสอบสัจจนิรันดร์นะครับมันจะมีวิธีการตรวจสอบทั้งหมดอยู่ 3 แบบด้วยกัน 3 แบบนะครับน้องๆ แบบแรกมาดูกันแบบแรกนะครับ แบบแรกก็คือ การสร้างตารางค่าความจริง คือถ้าน้องคนไหนสร้างตารางค่าความจริงไม่เป็นนะครับ น้องย้อนกลับไปดูคลิปพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่จะแท็กลิงก์ไว้ให้เรื่องตารางค่าความจริงนะครับ ซึ่งถ้าน้องใช้ตารางค่าความจริงเป็นเนี่ย น้องจะหาสัจจนิรันดร์ได้นะครับ เพราะว่าวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่หาได้ง่ายๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ <coughs> จาม โอเค วิธีการสร้างตารางค่าความจริงนะครับ ก็คือเรามีประพจน์ย่อยเนาะ เราประพจน์ย่อยมาเขียนออกมา แล้วดูผลลัพธ์ว่าประพจน์เนี้ยมีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีหรือไม่ ถ้าเป็นจริงทุกกรณีก็เป็นสัจจนิรันดร์นั่นเอง เพราะนั้นวิธีแรกนะครับก็คือสร้างตาราง ขึ้นมา แล้วดูว่า ผลลัพธ์ที่ได้ ค่าความจริง เป็นจริง ทุกกรณีหรือไม่ทุกกรณีหรือไม่ นี่ ถ้าเป็นจริงทุกกรณี เป็นจริง ทุกกรณี ก็ถือว่าเป็นสัจจนิรันดร์ครับ โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่เป็นจริงทุกกรณี ก็คือไม่เป็นสัจจนิรันดร์ครับ เพราะนั้นเราดูที่ค่าความจริงครับถ้าค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีเราถือว่าเป็นสัจจนิรันดร์แต่ถ้าไม่เป็นจริงทุกกรณีคือพูดง่ายๆว่ามีอย่างน้อยสักกรณีหนึ่งมีค่าความจริงเป็นเท็จเราถือว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์อย่างทันทีนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่พี่จะบอกว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายแต่ว่ามีความผิดพลาดสูงผิดพลาดสูงยังไงครับน้องอาจจะสร้างตารางค่าความจริงเนี่ยเราหาค่าความจริงสลับหรือผิดไปตัวหนึ่งเนี่ยมันจะผิดหมดเลยเพราะฉะนั้นวิธีนี้พี่แนะนำให้เป็นวิธีสุดท้ายครับนี่วิธีนี้นะพี่แนะนำแล้วเป็นตัวเลือกสุดท้ายครับ พี่ให้เป็นตัวเลือกสุดท้ายในการทำคือสมมุติว่าถ้าน้องทำไม่ได้จริงๆทำไม่ได้จริงๆนะครับน้องกลับไปใช้ตารางค่าความจริงเนี่ยหาได้ ซึ่งเวลาเราทำเนี่ยครับถ้าเราเจอในข้อสอบมันจนปัญญาจริงๆอ่ะมันทำไม่ได้ก็ต้องกลับไปใช้วิธีนี้ครับแล้วถามว่าทำไมพี่ถึงไม่แนะนำวิธีนี้เพราะวิธีนี้ครับมันช้ามากๆน้องๆมันช้าเพราะน้องต้องตีสมมติว่าถ้าน้องมี4ประพจน์ย่อยน้องต้องหาอย่างน้อย16กรณีครับซึ่งมันก็เยอะมากแล้วถ้าเกิดว่ากรณีละกรณีมันยาวอ่ะแบบว่าประพจน์นี้มันโอ้โหยาวมากๆน้องก็ต้องตีตารางเยอะมีโอกาสผิดสูงนะครับ ส่วนถ้าใครยังทำไม่เป็นน้องกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับพี่มีคลิปเอาไว้เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ลิงก์คลิปเอาไว้ให้นะครับน้องๆวิธีที่2ครับวิธีนี้แหละครับเป็นวิธีที่เราจะใช้กันครับนี่ก็คือใช้หาข้อขัดแย้งหาข้อขัดแย้งเนี่ยคือยังไงก็คือแบบนี้ครับสมมุติว่าการที่มันเป็นสัจนิรันดร์เนี่ยมันต้องเป็นจริงทุกกรณีใช่ไหมครับต้องเป็นจริงหมดเลยแต่เราจะใช้ข้อขัดแย้งคือเราจะไปปักปำมันให้มันเป็นเท็จซะเหมือนเราเดาอะเหมือนเราลักไก่อะครับแบบเอ้ยเอ็งเป็นเท็จนะใช่เปล่าเอ็งทำเปล่าเอ็งผิดหรือเปล่าแบบนี้ครับเหมือนเราทำแบบนี้ก่อนปักปำเขาถ้าเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นเท็จเนี่ยเขาจะเกิดการขัดแย้งขึ้นมาครับก็จะต้องแย้งบอกเฮ้ยเปล่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำเหมือนยกตัวอย่างแบบนี้ครับเหมือนเวลาน้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เดินไปซื้อแบบก๋วยเตี๋ยวป้าป้าป้าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งป้าบอก40 บาทเราก็หยิบเงินให้ป้าและป้าก็ไปทำก๋วยเตี๋ยวลวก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 เสร็จปุ๊บป้าก๋วยเตี๋ยวมาให้เรา เราหยิบก๋วยเตี๋ยวมาเดินออกจากร้านไปปุ๊บป้าบอกหนูยังไม่ได้จ่ายตังค์ทั้งนี้เราจ่ายแล้วนะตอนแรกเราทำยังไงครับเราก็ต้องทำไมครับแย้งสิว่าแบบเอ้ยป้าผมจ่ายตังค์แล้วป้าหนูจ่ายตังค์แล้วค่ะอะไรแบบเนี้ยถูกไหมครับเราถือว่าแบบเนี้ยมีการขัดแย้งเกิดขึ้นแบบนี้เรียกว่าสัจนิรันดร์เหมือนเราไปปักปำเขาอะครับแต่ถ้าสมมุติเราสั่งก๋วยเตี๋ยวป้า40 บาทเรายังไม่ได้จ่ายตังค์เราเอาก๋วยเตี๋ยวมาเราเดินไปเลยป้าบอกว่าอะไรหนูยังไม่ได้จ่ายตังค์เราทำไงครับวิ่งหนีเหรอ <laughs> ไม่ใช่ถูกไหมครับเราก็ต้องทำไงเราก็ต้องหยิบเงินมาจ่ายป้าเข้าไปนั่นเองเห็นไหมครับเพราะนั้นวิธีการเช็คเท็จเนี่ยหรือข้อขัดแย้งเนี่ยเราจะสมมุติว่ามันเป็นอะไรครับเป็นเท็จซะก่อนเพราะนั้น ขั้นตอนการหาคือ1เราจะสมมุติ ให้ ทั้งประพจน์ เป็นเท็จ พอเราสมมติมันเป็นเท็จปุ๊บ step ที่2คือเราก็จะหาครับหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย เราก็ทำออกมาครับไล่หาค่าความจริงของประพจน์ย่อยออกมา3สมมติว่าถ้ามันมีการขัดแย้งนะครับเรา ดูค่าความจริง ว่า ขัดแย้งกันหรือไม่ คำว่าค่าความจริงขัดแย้งหรือไม่คืออย่างเช่นด้านเราทำอยู่ตัวนี้เป็นเท็จทำไมพอเราทำอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้เป็นจริงเฉยเลยแบบนี้ครับอันเนี้ยถือว่าขัดแย้งโอเคไหมครับนี่เพราะนั้นเราบอกว่าถ้าขัดแย้ง เราจึงสรุปว่าเป็นสัจจนิรันดร์เพราะเราสมมุติให้มันเป็นเท็จไงครับพอเราสมมุติมันเป็นเท็จปุ๊บมันขัดแย้งไงมันขัดแย้งมันก็จะเป็นสัจจนิรันดร์เพราะว่ามันเป็นเท็จไม่ได้เพราะเราไปปักปั๊มมันไงมันก็ขัดแย้งครับแต่ถ้าไม่ขัดแย้งแสดงว่ามันตีเนียนไงไม่ขัดแย้งคือแหมเหมือนเราไม่ได้จ่ายตังค์อะเดินออกไปร้านป้าบอกว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์หนูเราก็รีบเอาครับครับป้าเดินกลับมาจ่ายมาไม่มีการขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับตรงนี้น้องต้องระมัดระวังดีๆนะครับเพราะว่าขัดแย้งถึงจะเป็นสัจนิรันดร์นะครับเพราะว่าน้องอาจจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นทำไมขัดแย้งถึงเป็นเพราะเราไปสมมติว่ามันเป็นเท็จไงครับพอมันเป็นเท็จปุ๊บมันขัดแย้งมันก็จะเป็นสัจจนิรันดร์แค่นั้นเองอะ แล้ววิธีนี้ครับมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกตัวเชื่อมนะฮะตัวเชื่อมที่มันใช้ได้แล้วดีก็คือตัวเชื่อมที่เป็นถ้าแล้วกับหรือครับทำไมถึงใช้กับ2ตัวนี้รู้ไหมครับเพราะว่า2ตัวนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จแค่กรณีเดียวจำได้ไหมเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จได้อะไรครับได้เท็จพอเวลาเราแตกประพจน์ย่อยออกมามันจะง่ายเพราะว่ามันมีแค่กรณีเดียวถูกไหมหรือก็เหมือนกันหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จกรณีเดียวคืออะไรครับ ก็คือเท็จหรือเท็จได้เลยครับได้เท็จเห็นไหมน้องบอกพี่แล้วที่โรงเรียนบางทีสอนหนูให้ใช้เครื่องหมายก็ต่อเมื่อด้วยถามว่าเครื่องหมายก็ต่อเมื่อใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าเครื่องหมายก็ต่อเมื่อมันมีเท็จอยู่2กรณีครับจริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จหรือน้องจะบอกว่าเป็นเท็จก็ต่อเมื่อจริงก็ได้เลยครับได้เท็จมันต้องแยกทำทั้ง2กรณีแน่แล้วเวลาน้องทำอะครับถ้ามันแยกเป็น2กรณีนะน้องต้องมาดูแต่ละกรณีก่อนว่ากรณีแรกขัดแย้งไหมถ้าขัดแย้งเป็นสัจนิรันดร์นะน้องเก็บไว้ก่อน ดูกรณีที่2มันขัดแย้งไหมถ้ามันขัดแย้งอีกมันเป็นสัจนิรันดร์น้องก็ค่อยสรุปว่าเป็นสัจนิรันดร์แต่ถ้าตอนน้องทำทั้ง2กรณีเนี้ยมันดันมีขัดแย้งกรณีหนึ่งอีกกิโลนึง ไม่ใช่กิโลอีกกรณีหนึ่งไม่ขัดแย้งเราถือว่ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับเพราะการที่มันจะเป็นสัจจนิรันดร์มันต้องขัดแย้งทุกกรณีเพราะฉะนั้นวิธีนี้พี่ก็เลยไม่เอาครับเพราะพี่ขี้เกียจทำ2รอบพี่จะไปใช้ความรู้เรื่องของสมมูลแทนครับ เราจะความรู้เรื่องของสมมูลเนี่ยมาใช้ในการแก้นะครับมาใช้ในการหาจะง่ายกว่าซึ่งจะเป็นวิธีที่3เพราะนั้นวิธีนี้เราใช้แค่เครื่องหมายถ้าแล้วกับหรือเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องมาดูตัวอย่างกันครับ ประพจน์ใดต่อไปนี้เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เห็นไหมครับอยากรู้ว่าเป็นหรือไม่น้องก็ดูก่อนว่าประพจน์ยังต้องการหาตัวเชื่อมตัวหลังสุดก็คือตัวเชื่อมที่เป็นอยู่นอกสุดเนี่ยคือตัวอะไรน้องสังเกตเห็นว่าเป็นเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายหรือ เกิดจากการเอาก้อนนี้กับก้อนนี้มาทำไมกันมาหรือกันเราก็ไปปักปำมันก่อนให้มันเป็นอะไรเลยเป็นเท็จครับเอ้ยเองเป็นเท็จนะเป็นเท็จแล้วเราแยกออกมา เครื่องหมายหรือเป็นเท็จเมื่อไหร่ครับเป็นเท็จทั้งคู่เลยก็คือเท็จหรือเท็จได้เท็จเราได้ตัวนี้เป็นเท็จตัวนี้ก็เป็นเท็จน้องจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยของเราเป็นเท็จ ไอ้ตัวเนี้ยของเราคืออะไรครับเห็นไหมเครื่องหมายหรือแบ่งก้อนนี้กับก้อนนี้แสดงว่าอะไรครับฝั่งซ้ายของเราก็คือก้อนนี้ครับฝั่งขวาของเราก็คือก้อนนี้ครับจากตรงนี้น้องจะเห็นว่าอ้าวดูก้อนซ้ายก่อนนะครับ นิเสธเท็จนิเสธ p ได้อะไรครับได้เท็จถ้าพี่เอานิเสธออกมันก็จะกลายเป็นจริงถูกไหมครับน้องก็ใส่ค่าความจริงไปเลยอ๋อ p มีค่าความจริงเป็นจริงนะเรามาตีก้อนขวาครับปุ๊บเห็นไหมก้อนขวาคือก้อนนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จแต่ตัวนี้เชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรอยู่ครับเครื่องหมายหรือเครื่องหมายหรือเป็นเท็จกรณีเดียวเหมือนกันคือหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จเห็นไหมครับน้องจะได้ว่านี่คือเท็จของก้อนนี้นะครับเห็นไหมเครื่องหมายหรือคือ จริงแล้วเท็จได้เท็จน้องก็ได้ค่าความจริงของ P และคือตัวนี้ของ Q อ๋อของ Q ค่าความจริงของ Q คือตัวนี้ค่าความจริงของ P คือตัวนี้น้องจะได้ว่าอ๋อ Q เป็นจริง แต่ P เราตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นเท็จน้องเห็นไหมครับว่า P 2ตัวเราเนี่ยมันทำไมกันมันขัดแย้งเพราะไอ้ P ด้านซ้ายของเราเป็นจริงแต่ด้านขวาของเราเป็นเท็จเห็นไหมครับน้องอาจจะโยงมาบอกว่าขัดแย้ง เราก็สรุปว่าอะไรครับเป็นสัจจนิรันดร์ ถ้ามันขัดแย้งมันก็จะเป็นสัจจนิรันดร์แค่นั้นเองครับน้องๆแต่ถ้ามันไม่ขัดแย้งมันก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์โอเคไหมครับเวลาดูเราก็ดูแค่นี้เองครับหาค่าความจริงออกมาขัดแย้งไหมขัดแย้งก็เป็นสัจจนิรันดร์ถ้าไม่ขัดแย้งก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับอ่ะมาดูอันต่อมา เห็นไหมเชื่อมด้วยหรืออีกแล้วเราก็สมมติให้มันเป็นอะไรครับเป็นเท็จซะเลยเราแยกออกมาเครื่องหมายหรือเป็นเท็จเมื่อไรครับเท็จทั้งคู่เลยปุ๊บ เรามาดูก้อนซ้ายก่อนก้อนนี้ของเราทั้งก้อนนะได้เท็จอ้าวเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวนี่นาเราแตกออกมาเลยครับปุ๊บน้องจะทำซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราจะบอกอ้าวเรียบร้อยเลยครับปึ้ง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 ตำแหน่งเดียวกันเลยแล้วตัวนี้ก็เป็น นิเสธ Q เป็นเท็จแสดงว่า Q เป็นอะไรครับ Q เป็นจริงพอได้แบบนี้ปุ๊บน้องดูแล้วว่าP เป็นจริง Q เป็นอะไรครับ Q เป็นจริงน้องแทนด้านซ้ายครับ จริงๆน้องบอกพี่เครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จได้จริงกับเท็จแบบนี้ไหมคำตอบคือทำแบบนี้ก็ได้ครับแต่พี่ไม่ทำนะในเมื่อพี่รู้ P กับ Q แล้วพี่จะเอาค่าความจริงของ P กับ Q อะครับไปแทนในนี้เลยแล้วดูซิว่าค่าความจริงมันแย้งกันไหมนี่คืออีกแบบนึงเขาจะทำได้นะครับพี่ก็จะเอา Q ไปแทนก่อน Q เป็นจริงอ่ะขอเปลี่ยนสีหน่อย Q เป็นจริง P เป็นอะไรครับ P เป็นจริงแต่นิเสธ P เป็นเท็จเห็นไหมมันเชื่อมไม่ท่าแล้วจริงแล้วเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จเลยเพราะนั้นขัดแย้งไหมครับเนี่ยเห็นไหมจริงแล้วเท็จได้เลยครับได้เท็จขัดแย้งไหมไม่ขัดแย้งเลยแสดงว่าข้อนี้ทำไมครับไม่ขัดแย้งครับนี่ก็บอกว่าไม่ขัดแย้ง เพราะฉะนั้นไม่เป็นสัจจนิรันดร์ นี่เราดูแค่นี้เองครับไม่ยากเลยเห็นไหมค่อยๆดูเอาครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับน้องๆเห็นไหมไม่ขัดแย้งก็ไม่เป็นสัจนิรันดร์แสดงว่าเห็นไหมครับแสดงว่าถ้าเราให้ P เป็นจริง Q เป็นจริงข้อความนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จได้เพราะเราสมมติให้มันเป็นเท็จไงครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นน้องพอเข้าใจไหมครับ ว่ามันคิดแบบนี้นั่นเองอ่ะอันที่3ครับเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรครับถ้าแล้วเราก็สมมติว่ามันเป็นอะไรครับเป็นเท็จเหมือนเดิมเลยแตกออกมาเครื่องหมายถ้าแล้วคือหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จคราวนี้น้องมาดูก้อนหน้าก้อนหน้าเนี่ยเชื่อมด้วยหรือถูกไหมครับเป็นจริงโอ้โหหรือเป็นจริงเป็นได้ตั้งหลายแบบถูกไหมเป็นจริงหรือจริงก็ได้จริงหรือเท็จก็ได้เท็จหรือจริงก็ได้ซึ่งมันเยอะเราจะไม่ทำเพราะฉะนั้นก้อนไหนที่สามารถหาค่าความจริงได้หลายแบบเนี่ยเราจะไม่ทำครับเราจะทำก้อนที่หาค่าความจริงได้แบบเดียวก่อนอ่ะแล้วก็แตกออกมาปุ๊บปุ๊บตรงนี้อ่ะเห็นไหมเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อไรครับอันนี้ง่ายหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จทำให้เราสรุปทันทีครับว่าอ๋อ Q เป็นเท็จนะนิเสธ P เป็นจริง P ของเราก็จะเป็นเท็จ นี่ เพราะนั้นเราก็ได้มาครับว่า P เป็นเท็จ Q เป็นอะไรครับ Q เป็นเท็จนั่นเองพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ P กับ Q ที่เราได้ไปแทนในก้อนซ้ายครับ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จเท็จหรือเท็จได้อะไรครับเครื่องหมายหรือมีจริงได้จริงแต่นี้มีจริงไหมไม่มีเลยเป็นเท็จหรือเท็จได้เท็จวงไว้ตรงนี้เลยครับตอนนี้เราบอกว่ามันเป็นจริงแต่จริงผลลัพธ์มันเป็นเท็จเพราะฉะนั้นมันทำไมครับขัดแย้งครับ ขัดแย้งก็สรุปว่าเป็นสัจจนิรันดร์ครับ แค่นั้นเองครับไม่ยากเลยเห็นไหมอ่ะขออีกข้อหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่3กัน ข้อนี้นะครับน้องๆเราก็สมมุติว่ามันเป็นอะไรครับเป็นเท็จเหมือนกันแล้วแยกออกมาปุ๊บ เป็นจริงหรือเท็จคราวนี้น้องแยกออกมาก้อนซ้ายเชื่อมด้วยเครื่องหมายหรือโอ้หรือเป็นจริงได้ทั้ง3ได้ทั้งหลายแบบแน่แสดงว่ายังไม่ทำดีกว่าไปทำด้านขวาดีกว่า ด้านขวาเครื่องหมายและเป็นเท็จโอ้โหได้ตั้ง3แบบแน่ทำไม่ได้เลยครับข้อนี้น้องจะเห็นว่าถ้าน้องจนปัญญาจริงๆคือไม่สามารถแทนได้เนี่ยให้น้องแยกกรณีคิดไอ้น้องสมมุติเลยนะครับกรณีที่ P เป็นจริงที่ Q เป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นจริงอะไรแบบนี้ครับแยกกรณีออกมาแล้วดูซิว่ามีตัวมันขัดแย้งทุกกรณีหรือไม่ถ้าขัดแย้งทุกกรณีเราจะถือว่าเป็นสัจนิรันดร์แต่ถ้าไม่ขัดแย้งทุกกรณีเราจะถือว่าไม่เป็นสัจนิรันดร์อ่ะพี่ลองกรณีแรกก่อนอ่ะกรณีที่1 P เป็นจริง อ่ะแล้วก็Q เป็นเท็จอ่ะลองกรณีนี้ดูครับสมมุตินะให้ P เป็นจริง Q เป็นเท็จที่จริงน้องต้องแยก3หรือ4กรณีเลยนะครับแต่ว่าข้อนี้พี่แยกกรณีแรกก่อนคือแบบนี้ เราก็ลองแทน P เป็นจริงครับปุ๊บนี่ขอแทนด้วยสีแดงนะ อุ้ย P เป็นจริง Q เป็นเท็จจริงหรือเท็จได้อะไรครับจริงหรือเท็จได้จริงตัวนี้ปกติต่อไปน้องแทน P เป็นจริงแทน Q เป็นเท็จจริงและเท็จได้อะไรครับได้เท็จจริงและเท็จได้เท็จขัดแย้งไหมครับไม่ขัดแย้งครับ ก็สรุปเลยว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ไม่เป็นสัจนิรันดร์เห็นไหมครับว่าข้อนี้เราสรุปได้เลยครับว่าไม่เป็นสัจนิรันดร์เพราะพี่บอกแล้วว่าถ้าเป็นสัจนิรันดร์ต้องขัดแย้งทุกกรณีถึงแม้ว่าถ้าน้องทำกรณีที่2สมมตินะครับกรณีที่2คือ P จริง Q จริงอันเนี้ยเกิดการขัดแย้งเราก็ยังสรุปไม่ได้นะครับจนกว่าเราบอกว่าถ้ามันขัดแย้งมันต้องขัดแย้งทุกตัวทุกกรณีเราถึงจะสรุปว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์โอเคนะครับบังเอิญข้อนี้เราทำออกมาแล้วเราเจอกรณีที่ไม่ขัดแย้งก็ตอบเลยครับว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์โอเคนะครับ สมมุติว่าน้องแยกออกมาได้20กรณี19กรณีไม่ขัดแย้งเลย19กรณีขัดแย้งกรณีที่20ไม่ขัดแย้งเราก็ถือว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะครับ โอเค ต่อไปครับวิธีสุดท้ายการ หาสัจนิรันดร์โดยใช้วิธีการสมมูลก็คือโจทย์จะให้สามเหลี่ยมสมมติสามเหลี่ยมก็ต่อเมื่อกับสี่เหลี่ยมมันจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายก็ต่อเมื่อครับแล้วโจทย์ถามว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ ถามว่าทำไมเราถึงต้องใช้วิธีของสมมูล เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับ การที่มันสมมูลเนี่ยเห็นไหมสมมูลใช้กับเครื่องหมายนี้ขอเขียนก่อน นี่ใช้กับเครื่องหมายนี้ การที่ทำไมเราต้องมาตรวจสอบสมมูลเราจำคุณสมบัติของเครื่องหมายก็ต่อเมื่อได้ไหมเครื่องหมายก็ต่อเมื่อก็บอกว่าเหมือนกันเป็นอะไรครับเหมือนกันเป็น จริง แสดงว่าถ้าไอ้สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเนี่ยพี่ขอโน้ตนะถ้าสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมสมมูลกันถ้ามันสมมูลกันแสดงว่าค่าความจริงมันต้องเหมือนกันทุกกรณีถูกไหมครับแล้วคราวนี้พอมันไปโดนเชื่อมด้วยเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ เห็นไหมเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเนี่ยเขาบอกแล้วว่ามีค่าความจริงเหมือนกันเป็นจริงเพราะฉะนั้นไม่ว่าค่าความจริงของสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมจะเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่ถ้ามันสมมูลกันมันจะมีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีเลยเพราะนั้นมันจะกลายเป็นสัจจนิรันดร์ครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจสอบเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเราก็เลยตรวจสอบว่าไอ้สามเหลี่ยมมันสมมูลกับสี่เหลี่ยมหรือไม่ถ้าสามเหลี่ยมสมมูลกับสี่เหลี่ยมแสดงว่าเป็นสัจจนิรันดร์ แต่ถ้าสามเหลี่ยมไม่สมมูลกับสี่เหลี่ยมแสดงว่าไม่เป็น สัจจนิรันดร์ โอเคไหมครับเพราะนั้นเราใช้ความรู้เรื่องสมมูลในการตรวจสอบแค่นั้นเองอ่ะลองทำโจทย์กันครับ จะได้ทวนเรื่องสมมูลด้วยนะน้องบางคนบอกว่าโอ้โหพี่สมมูลหนูลืมไปหมดแล้วอ่ะย้อนกลับไปทวนได้เลยในคลิปเป็นไง พี่ทำคลิปไว้เกือบครบทุกหัวข้อเลยให้น้องๆได้ดูกันนะครับรับรองเลยว่าน้องๆได้ดูเนี่ยพี่ไม่มีกักนะครับพี่สอนทุกอย่างเนี่ย concept คือเป๊ะมากๆครับน้องคือน้องดู concept แล้วลองทวนโจทย์แล้วลองไปหาโจทย์ทำเพิ่มเติมนะครับพี่รับรองครับว่าน้องทำได้แน่นอนครับพี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ อ่ะก็ถามว่าข้อนี้เป็นสัจจะหรือไม่น้องก็ไปดูดิอ้าวมันเชื่อมเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนี่นาเราแยกก่อนเลยครับ ก้อนนี้กับก้อนนี้เราจะดูซิว่ามันสมมูลกันหรือไม่อ่ะเราก็เริ่มต้นทำเรื่องสมมูลก่อนพี่ชอบเปลี่ยนจากซ้ายไปขวานะครับก็เป็น P แล้ว Q แล้ว R ก็จะสมมูลกับนิเศษ P หรือ Q แล้ว R จำได้ไหมหน้าแล้วหลังสมมูลกับ R ขอโน้ตไว้หน่อย ชึบเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับหน้าแล้วหลังสมมูลกับนิเสธหน้าหรือหลังเห็นไหมเราก็มองตรงนี้เป็นหน้าเราก็มองนี้เป็นอะไรครับเป็นหลังเป็นนิเสธหน้าหรือหลัง ต่อไปตัวนี้ก็ยังติดเครื่องหมายสมมูลอีกเห็นไหมเครื่องหมายถ้าแล้วอีกเราก็เปลี่ยนต่อเป็นนิเสธ P หรือนิเสธ P หรือ R จากตรงนี้ครับเราลองสังเกตโจทย์ดีๆนะ โจทย์เขาอะให้ P กับ Q เราอยู่ด้วยกันตัวนี้เชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายหรือเหมือนกันน้องสามารถเปลี่ยนวงเล็บได้นะครับต้องเป็นเครื่องหมายเดียวกันนะ ก็จะกลายเป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q เห็นไหมใส่วงเล็บแบบนี้ปุ๊บแล้วก็หรืออะไรครับหรือ R การที่มันจะเปลี่ยนเป็นท่าแล้วได้แสดงว่าตัวหน้าของเราต้องเป็นนิเสธหน้าหรือหลังจึงจะเปลี่ยนเป็นหน้าแล้วหลังได้เพราะนั้นพี่จะดึงนิเสธออกมาครับปึ้งออกมาเป็น P และ Q หรือ R เห็นไหมถ้าเรามองดีมันจะเป็นนิเสธหน้าหรือหลัง ถูกไหมนิเสธหน้าหรือหลังก็จะกลายเป็นอะไรครับ หน้าอุ้ยเขากลับเกินเลยกลายเป็นหน้า นี่แล้วหลังจบเหมือนกันไหมครับเหมือนกันก็สมมูลพอเราบอกสมมูลก็ฉันก็ตอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์ เห็นไหมครับถ้ามันสมมูลกันมันก็เป็นสัจจนิรันดร์นะครับถ้าน้องคนไหนไม่ได้เรื่องสมมูลเนี่ยต้องกลับไปทวนนะครับพี่บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับเรื่องสมมูลอ่ะ โอเค ต่อไป P และ Q ก็ต่อเมื่อ Q และ P เห็นไหมเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่ออีกเราก็มาเช็คว่ามันสมมูลกันหรือไม่อ่ะเขาบอก P และ Q สมมูลกับอะไรอุ้ย Q และ P ข้อนี้ไม่ต้องทำเลยแค่ทำไมครับสลับกันครับ นี่เพราะนั้นเหมือนกันยังเหมือนกันแล้วสรุปว่า เป็น สรุปว่าสมมูลกันครับ เพราะฉะนั้นเลยครับถูกไหมเพราะมันสลับที่กันได้ถ้าสมมูลกันเพราะฉะนั้นก็ตอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์ เห็นไหมครับว่าน้องๆแค่นี้เองครับจบแล้วเรื่องนี้วิธีการทำมีอยู่3แบบแบบแรกคือ1วาดตารางเสร็จใช่ไหมแบบที่2คือเช็คเท็จวิธีการนี้ออกข้อสอบเยอะแล้วก็วิธีการตรวจสอบว่าเป็นสมมูลหรือไม่อันนี้ก็ออกข้อสอบแต่ไม่เยอะมากนะครับ3เรื่องนี้3หัวข้อย่อยนี้น้องต้องทำได้นะครับเพราะว่าสัจจนิรันดร์เนี่ยออกข้อสอบเยอะจริงๆนะครับส่วนเหมือนเดิมถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักหาพี่ได้ที่ LINE แอดหรือว่าแฟนเพจ Facebook ก็ได้ครับพี่แบงค์เว้นวรรคนะครับขีดเว้นวรรคพ่อบ้านติวคณิตหรือในทาง YouTube ก็ได้นะครับก็คือพ่อบ้านติวคณิตครับตอนนี้พี่มีคลิปวิดีโอเนื้อหาระดับชั้นม.1 ถึงม.6 เนี่ยครับคละกันอยู่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นของม.4 เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นน้องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยตอนนี้มีทั้งหมด101วิดีโอแล้วรับรองนะครับว่าอธิบายละเอียดทุกเรื่องเพราะนั้นกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย